ผมรู้สึกว่าเจ้าของหัวใจดวงนี้ ไม่ได้ให้แค่หัวใจกับผม แต่ให้ผมได้มีชีวิตอยู่อย่างมีค่าต่อไป ให้ผมมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ สร้างครอบครัวกับคนที่ผมรัก ให้ลูกๆได้เติบโตอย่างมีความสุข ให้เราได้อยู่กันพร้อมหน้า ทั้งปู่ย่า ญาติพี่น้อง และหลานๆ ให้สัตวแพทย์อย่างผมได้ต่อชีวิตให้กับสัตว์ และพี่น้องของมัน ผมได้ใจมาหนึ่งดวง ใจที่ให้คนอื่นต่อไปได้อีกไม่สิ้นสุด
การบริจาคอวัยวะและดวงตา คือการต่อชีวิต ต่อความสุข ให้อีกหลายชีวิต